เรื่องต่อไป
เป็นอีกหนึ่งเรื่องฮอต
อีก อันนี้โอ้โหฮอตมากเรียกว่าพอเขารู้ว่าเขาจะปล่อยเพลงเนี่ยแฟนๆเพลงเนี่ยถึงกับดาวน์โหลดรอจ่ายตังค์รอนะแต่เพลงยังไม่ลงนะเอ
ฮอตมาก คือเพลงยังไม่เข้าเครื่องด้วยนะโอ้โห
อ๋อคือว่าแบบไปเตรียมไว้เลยคือถ้ามาปุ๊บก็คือได้เพลงเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลย
คือไปจ่ายรอไว้เลยสุดยอด
จ่ายก่อนเลยโอ้โหอันนี้ถือว่าฮอตมากก็คือน้องแกงส้มนั่นเอง
ใคร
ซึ่งตอนนี้ครับเขาอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะครับสวัสดีครับแกงส้ม
สวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
โอ้โหเป็นไงครับตอนนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ครับ ตอนนี้แหละครับตอนนี้อยู่ที่ห้องเลยครับเพิ่งถึงห้องเลยครับใช่ครับ
ครับผม อยู่ที่ห้อง อ๋อห้องที่พักใช่ไหมครับ
ห้องที่พัก
ใช่ครับที่พักครับที่พักครับ
อ๋อ โอเคถามถึงซิงเกิลใหม่กันหน่อยเมื่อกี้พี่พลบอกว่าตอนนี้นี่มีแฟนๆเพลงนี่คือไปโหลดเรียกว่าจองไว้แล้วในขณะที่เพลงยังไม่ปล่อยออกมาครับ
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ใช่ครับก็คือต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆผมก็งงนะวันนั้นมีคน แฟนๆก็ทวิตเตอร์มานะฮะว่าแบบ
อืม
จองแล้วจองแล้วหน้าเพลงอะไรเงี้ยฮะทาง
ครับ
อืม
ไอจูนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย มีจองแบบว่าเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยฮะเพราะว่าเราก็แบบเราจำได้ว่าเพลงเรายังไม่ปล่อยนะอะไร
อืม
ครับ
เงี้ยแต่แบบทุกคนหาอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆกับกระแสตอบรับกับเพลงนี้ฮะ
อืม
เนื้อหาของเพลงพูดถึงอะไรครับผมแกงส้ม
เนื้อหาเพลงนี้จะค่อนข้างกรุ้มกริ่มนิดหนึ่งนะฮะคือจริงๆ
กลุ้มกลิ่มนะฮะ
กลุ้มกลิ่ม
ใช่ฮะคือต้องบอกว่าคือเนื้อหาพูดเหมือนว่าเราได้ยินมาเยอะว่าแบบโหคนหน้าตาดีเนี่ยเขามักจะใจร้ายใช่ไหมเรา
ครับ
อืม
ก็เลยแบบว่าเราก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเราหยุดเรื่องความรักก่อนดีกว่าแต่ว่าพอวันหนึ่งเรามาเจอผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาโดนมากอ่ะเขาโดนจนเราแบบว่าเราอยากจะกลับมารักผู้หญิงแบบว่าแบบเขาอีกครั้งคือสวยๆน่ารักน่ารักแบบเนี้ยเราขอยอมเจ็บก็ได้ถ้าเราจะรักเธออะไรอย่างเงี้ย
เป็นใครใครก็ยอม
หมดสิทธิ์แล้วเรา
ไม่ผมบอกเผื่อคนที่ยังมีสิทธิ์
อ๋อ
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
อ๋อเจอแล้วคนที่ใช่
จบตรงนั้นละ
คนที่ จบ
จบตรงนั้นพูดถึงการทำงานหน่อยครับทำงานร่วมกับใครบ้างครับโปรดิวเซอร์หรือว่าคนแต่งเนื้อครับ
อ่า
คือต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยได้พี่ติ๊กนะครับมาเป็นคนโปรดิวเซอร์ให้นะฮะคือต้องบอกว่าเจ๋งมากๆเพลงนี้คือ
อืม ครับ
พี่ติ๊กเนี่ยเขามีผลงานที่ทำอัลบั้มแกรนฮันด้วย
ครับ
นะฮะคือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรดิวเซอร์ที่เรียกได้ว่าแบบเก๋า
มือฉมังเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ก็ ใช่ใช่ฮะแล้วก็มีโอกาสแบบได้ร่วมงานกับเขาอย่างรักแท้ในใจเธอด้วยนะฮะที่เขาเป็น
ครับ
part ของดนตรีด้วยอะไรเงี้ยฮะเขาก็เป็นคนแบบช่วยทำอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่า สนุกมากๆการทำงานกับพี่ติ๊กฮะแล้วก็เพลงนี้เลยออกมาแบบ แปลกใหม่นิดหนึ่งกับสำหรับตัวผมอะไรเงี้ยฮะ
นะอย่างนี้
ซึ่งวันนี้เรามีเพลงตัวอย่างใช่ไหมพี่เคน
ใช่ครับใช่เผื่อใครแบบเอ้ยโหฟังเนื้อหาที่แกงส้มเล่ามาแล้วเอ้ยมันเป็นยังไงนะอยากจะดาวน์โหลดลองไปฟังเพลงพร้อมๆกันครับ
มันยังไง ไปพร้อมกันครับไหนยังไง
เป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนใครอยากฟังเต็มๆต้องไปจองกันได้แล้วนะครับตอนนี้ที่
อ่า อ่
iTunes Store
ถูกต้อง
า
นะฮะ มาพูดถึง MV กันบ้างดีกว่าครับ
ใช่ครับ
แพลนไง
ว่าได้ถ่ายหรือว่าอะไรไปบ้างยังครับ
ครับ MV เหรอครับ
ครับผม
MV นะครับตอนนี้ยังฮะตอนนี้อยู่ในช่วงการเตรียมงานนะฮะแล้วก็คาดว่าจะถ่ายทำกันช่วงกลางเดือนนี้นะฮะแล้ว
อ๋อ อืม
ครับ
ก็คิดว่าจะปล่อยให้ทุกคนได้ดูก็น่าจะประมาณปลายเดือนครับผมยังไงก็อดใจรอสักกัน
แล้วมีคอนเซปต์หรือยังอ่ะคอนเซปต์ของ M Music Video อะไรอย่างเงี้ย
คอนเซปต์นะครับ คือจริงๆอันนี้ผมก็ยังไม่ได้บอกว่า ได้รับรายละเอียดอะไรจากที่ทีมงานสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีสาวๆอยู่เหมือนกันนะครับเพราะอย่างที่บอกเพลงนี้เนี่ยโหเนื้อหาก็สาวๆน่าจะเยอะอยู่นะฮะเพลง
อืม
อันนั้นถ่ายวันไหนบอกด้วยนะครับ
นี้
ไม่แต่จริงๆแกงส้มพี่เห็น MV แกงส้มทุกตัวสาวเพียบตลอด
โอ้จริง
เซ็กซี่อยู่แล้ว
โอ้
โอ้ตั้งแต่เพลงที่แล้ว
อ๋อ ไม่
แล้วเพลงที่แล้วนี่ใช้ทิ้งทิ้งขว้างๆ
ก็
โอ้โหเห็นเดินชนเดินปลาทิ้ง
ด้วยเดินเจอปลาทิ้งปลาทิ้ง
ถ้าเป็นพี่ป๊อกพี่เคนนี่เดินเสร็จ
เอา
เก็บตั้งแต่คนแรกแล้ว
รวบกลับบ้านเลย
งี้ดีกว่าว่าเดี๋ยวเรารอดูตัวนี้และเดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันจะขนาดไหน
เอ้
โอ้
ย
ไอ้ยะ
ย
สร้างความเร้าใจ
ยังไงแฟนๆแกงส้มก็รอติดตาม MV แล้วกันนะครับ
ครับผม
อ่ะ
ครับผม
ช่วงสุดท้ายแล้วครับให้แกงส้มฝากหน่อยครับผม ฝากผลงาน
ครับผมก็ ฮะก็ยังไงก็อย่าลืมนะฮะเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะฮะจากผมแกงส้มนะครับเพลงคุณและคุณเท่านั้นนะฮะ คุณถ้าเกิดคุณพร้อมนะฮะอยากจะมาร่วมกับผมนะฮะก็ วันพรุ่งนี้นะฮะรับรองว่าได้ฟังเต็มๆเพลงแน่นอนนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะฮะดาวน์โหลดกันได้ที่ดอกจัน1 2 3 4 4 4 4แล้วกดโทรออกนะฮะหรือว่าตอนนี้นะครับใครที่เข้าไปจองกันใน iTunes นะครับก็เข้าไปจองกันได้เยอะนะฮะแล้วก็รอรับได้เลยครับผม
โอเค
โอเคครับวันนี้ขอขอบคุณแกงส้มมากคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณ
บ
ขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ โอ้โห
นี่ก็เป็นน้องอีกคนหนึ่งที่ มีคุณภาพใน
น่ารักนะ
มันดีเหมือนกัน
เรื่องของการร้องเพลงแล้วก็เรื่องของเต้นด้วยนะ อะไรเงี้ยก็ต้องติดตามใช่คนน่ารัก
แล้วนิสัยดีนะเป็น คนที่แบบโอ้โห
แล้วเพลงเมื่อกี้ก็ดูน่าสนใจมากนะ
ด้วย อ่ะใช
น่าสนใจ่ต้องลอง
เฮ้ยมันเหมือนดิสโก้นะ
มันมาทางสายนั้นแหละสายเต้นสายแดนซ์สายอะไรเขา
แล้วมีทำปงทำเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
ปะดาดาปา
จริงๆจริงๆเฮ้ย
ไม่ใช่แล้วนั่นไปนั่นเขาดาวเฮ้ย
จริงพี่ป๊อกถนัดไหมพวกแนวดิสโก้เงี้ย
จริงๆ
โอ้เนี่ยถนัดเลยอ่ะ
เผื่อพี่โปรดิวเซอร์เขาดูอยู่
ผมเห็นพี่
อ๋อจริงๆผมชอบนะคือก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆที่แบบเราผมเล่นนะผมก็เล่นประมาณนี้คือถ้าเหลือแกงส้มมีไงก็
นั่น เอางี้เดี๋ยวเรื่องคุยเรื่องโปรดิวเซอร์เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีเดี๋ยวเราพักเบรกนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่โปรโมทใน VTR เต็มๆเลยนะอีกทีนึงเลยเต็มๆอ่ะเดี๋ยว
อีกทีนะ